สวัสดีครับ วันนี้มาชมไม้สวยกันนะครับ วันนี้มีให้ชมสามต้นนะครับ ต้นแรกนี่ดูมุมสูงก่อนนะครับ ต้นนี้ Snaggle Tooth เอฟ สอง รหัส คิว ศูนย์ ห้า นะครับ เคยลงโชว์ใน Facebook แล้วได้รับการตอบรับดีมาก ต้นนี้สวยมาก แดงหนามใหญ่ขาว แล้วก็ทรงพุ่มกลมนะครับ เดี๋ยวให้ดูหลายๆมุม รู้สึกว่าจะมีหน่อเลยนะครับ ใครสนใจติดต่อกันหลังไมค์ได้ อีกต้นหนึ่งก็เป็น เอ็ม แอล Brittle Star นะครับ ตัวนี้เป็นต้นที่คล้ายทาซานมาก แต่ผมคิดว่าดูแล้วสวยกว่าทาซานเยอะครับ ความเห็นส่วนตัวนะครับ พื้นใบสีเขียว อมม่วง หนามขาวทีๆสวยงามมากเลยครับ ดูนะครับ สวยจริงๆ อืม อีกตัวต้นสุดท้าย เป็นต้นที่เป็นไม้เด็ดผมเลย fosteriana Seeding Select Clone สองสามปีที่ผ่านมาเนี่ย มีผมมีอยู่คนเดียว แต่ตอนนี้รู้สึกว่าจะมีคนนำเข้ามาเพิ่มแล้ว แต่ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าจะเป็นตัวเดียวกันหรือเปล่านะครับ ดูแล้วกัน พื้นใบสีแดง ไม่มีท้องใบนะครับ ท้องใบป่องขึ้นมา หนามสีขาวใต้โคมขาวสวยมาก ถ้าถ่ายตรงยอดนี่จะเห็นเลยว่าหนามวน และสวยงามมากครับ โอเคครับ ยังไงเดี๋ยวโอกาสหน้าพบกันใหม่นะครับ มุมภาพรวมของทั้งสามต้นครับ